ดูโรงงานที่ไม่เหมือนโรงงานกับโครงการ Factory Yard ลำลูกกากันค่ะ ทำไมถึงบอกว่าเป็นโรงงานที่ไม่เหมือนโรงงาน เพราะที่เราดีไซน์โรงงานเป็นสไตล์ modern contemporary ที่ให้ฟังก์ชันเป็นทั้งโรงงานบ้านและออฟฟิศรวมอยู่ด้วยกัน บริเวณนี้คือชั้นที่ หนึ่ง จากทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ ถ้ามองขึ้นไปก็จะเห็นชั้นลอย แต่ชั้นที่ หนึ่ง เนี่ยจะเหมาะกับการทำเป็นโซน Information สำหรับรับรองลูกค้าค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นประตูเชื่อมไปยังส่วนของโรงงาน โดยโรงงานจะมีพื้นที่ใช้สอยประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ตารางเมตร บางหลังเขาก็จะต่อเติมให้เป็น สอง ชั้น บันไดของโครงการทำมาจากไม้ยางพาราอบและเคลือบอย่างดี ทำให้ทนรอยขีดข่วน ส่วนพื้นห้องเราปูด้วยกระเบื้องยาง เอส พี ซี ลายไม้ของ Infinite ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนของชั้นลอยนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยเกือบ สามสิบ ตารางเมตร พร้อมห้องไว้เก็บเอกสาร มาต่อที่ชั้น สอง กันเลยค่ะ เดินขึ้นมาก็จะเจอหน้าต่างที่มองออกไปเห็นโรงงานได้ ชั้นนี้ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตร มีกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่หน้าอาคารทุกชั้น ชั้นนี้ก็จะสามารถออกแบบ built-in ให้เป็นออฟฟิศพนักงานได้นะคะ เพราะมีพื้นที่กว้าง แถมมีห้องน้ำในตัวด้วย ขึ้นมาดูต่อที่ชั้น สาม ค่ะ ชั้น สาม เนี่ยทางโครงการก็ออกแบบไว้ให้เหมาะกับการใช้เป็นที่พักอาศัย มีห้องน้ำและ shower ในตัว รวมถึงมีช่องไว้สำหรับทำ walk-in closet ภายในชั้นนี้ได้อีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือที่มาของคอนเซปต์โรงงานที่ไม่เหมือนโรงงานค่ะ